ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าชาวสวนทุเรียนตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างพระพุทธรูปใหญ่พระพุทธปฐมพรสันกำแพงณสำนักสงฆ์วัดสันกำแพงตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรในระหว่างวันที่ 22-23 กรกฎาคม 2566 นี้กำหนดการ วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม 2566 ร่วมตั้งกองผ้าป่าสามัคคีณสำนักสงฆ์วัดสันกำแพงและเปิดรับบริจาคตลอดทั้งวัน วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปร่วมแห่ผ้าป่าชาวสวนทุเรียนทอดถวายกองผ้าป่าสามัคคีเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนร่วมบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ทำบุญได้แล้ววันนี้ติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานน้ำดื่มน้ำปานะหรือเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าชาวสวนทุเรียนได้ที่พระอาจารย์แก่นกตะมังคโรและพระโอเล่กตะธัมโมโทร 093-247-1202 093-247-1202 หรือเป็นเจ้าภาพผ่านบัญชีธนาคารออมสินเลขบัญชี 020-4177-19570 ชื่อบัญชีที่พักสงฆ์วัดสันกำแพงสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้